ด้วยขณะนี้การตั้งวางแผงค้าของผู้ค้าหาบเร่แผงลอยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยและไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขการทำการค้าของกรุงเทพมหานคร ซึ่งทำให้เกิดปัญหาทั้งในด้านความไม่สะดวกสำหรับประชาชนที่ใช้ทางเท้าในการสัญจร ความสกปรกของพื้นที่ทำการค้า ปัญหาด้านการจราจร และปัญหาด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กรุงเทพมหานครจึงมีนโยบายในการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กรุงเทพมหานครได้กำหนดไว้ โดยผู้ค้าที่ทำการค้าในจุดผ่อนผัน ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข การค้าขายในพื้นที่ผ่อนผัน การห้ามทำการค้าในจุดกวดขันพิเศษ 5 บริเวณ ได้แก่ ทางขึ้นลงสะพานลอยคนเดินข้ามหรือทางขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้า ป้ายหรือศาลาที่พักผู้โดยสาร บริเวณตู้โทรศัพท์ หรือตู้ไปรษณีย์ ทางเท้าตรงช่องทางม้าลาย และบริเวณผิวจราจร โดยผู้ค้าหาบเร่แผงลอยจะต้องดูแลความสะอาดบริเวณที่ทำการค้า ห้ามทิ้งเศษอาหารหรือสิ่งของเหลือใช้ต่างๆลงท่อระบายน้ำ หรือบริเวณทางเท้าโดยเด็ดขาด ทั้งนี้เพื่อให้กรุงเทพมหานครเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสวยงามของบ้านเมือง จึงขอความร่วมมือผู้ค้าที่ตั้งวางแผงในที่สาธารณะ ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขการตั้งวางตามที่เจ้าหน้าที่เทศกิจ ชี้แจงทำความเข้าใจในหลักเกณฑ์ของการทำการค้าดังกล่าว เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดถูกต้องตามระเบียบที่ทางกรุงเทพมหานครได้กำหนดไว้ และหากผู้ค้ามีข้อสงสัยให้ติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตในพื้นที่นั้นๆได้ทันที